เอ้าเจอแล้ว <laughs> ทิก้าเจอแล้ว อ้าวหายไปอีกแล้ว ทิก้าอยู่ไหนนะ ทิก้าหายไปไหนนะ ปู่หาไม่เจอ เฮ้ยหาไม่เจอเลย หาไม่เจอ อ้าวอยู่นี่เอง <laughs> ไหนไหนไหน เอาหายไปไหนละหายไปไหนละ อ่ะจับ อ่ะจับ โอ้บ่ายสองแล้ว ยังไม่หลับไม่นอนเลย ยังไม่นอนเลยเนี่ย ไม่ง่วงเหรอลูก บ่ายสองแล้วนะ ไปนอนไหม ไม่อยู่ปินไม่อยู่ปินลงไปแล้ว ปินไม่อยู่ ปินลงไปกินข้าวเมื่อกี้เนี่ยลงไปข้างล่างเมื่อกี้
เปิดเพลงรอแล้วมา
ป๊าป๊าไปไหนอะป๊าป๊าไปไหน ไปหาป๊ามา ไปหาป๊ามา เอฟเอฟ <laughs> ทิก้าหายไปไหนนะ ทิก้าหายไปไหนนะ อ้าวอยู่นี่เอง <laughs> จับ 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 เป็นไรลูก เจ็บเข่าเหรอ โอ้เจ็บ เจ็บ เอาเดี๋ยวปูใส่ให้เดี๋ยวปูใส่ให้